วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งมันมันต่างกัน
คนละอย่างกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ย facility ต่างๆมันไม่มันไม่โอเคแล้วถ้าถามผมนะ
มันมันต้องไปสัมผัสจริงๆถึงจะรู้มัน
เรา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 ต้อง
จะมาเอาความสัมผัส
แล้ว
สื่อบอกเขาเลยว่าจริงๆไม่
แล้วตอนนี้ไอเราในฐานะผู้จัดเนี่ยเวลาแขกไปแล้วไม่ประทับใจเราก็จะไม่สบายใจผมว่าดูแลไม่เต็มที่ผมก็ถ้าถามผมนะผมว่าเอาให้มันเต็มเต็มไปเลย
ตอนอยู่อยู่ข้างบนปุ๊บเอกพักไหลลง
อย่าง อย่างวันก่อนอย่างวันก่อนเนี่ยก็มีอย่างที่ว่าเนี่ยนะมีมีพวก ร้านขายวัสดุก่อสร้างเขาไปจัด จัดสัมมนาคนร้อยกว่าคนเขาก็จัดเป็นเชิงแบบคาวบอยไนท์เอาฟางข้าวมาตั้งเป็นที่นั่งที่อะไรเลยนะฟางหญ้าเนี่ย ก็ได้ feel แล้วก็ออกตรงตรงรีสอร์ทไงพอแล้วก็ทำหนังไฟอะไรตรงนั้นแล้วก็แสดงตรงนั้นแล้วมี
นายก มีสิงห์มีสิงห์
ชักโจมีโจเบาๆอะไรเงี้ย
มีสิงห์กับเบียร์
มันก็โอเคนะสำหรับยิ่งคนยิ่งยิ่งคนยิ่งคนสี่สิบคนเนี่ยสำหรับตรงนี้เนี่ยมันมันมันเป็นส่วนตัวเลย ครับ บ้านใหม่ใช่ไหม ของยุทธศาสตร์ใช่ใช่ของดนัยนะ ไม่เล็กๆมันโอเคไงใหญ่ๆเดี๋ยวมันจะกลายไปเป็นเป็นปัญหาตรงนู้นแล้วมันแก้ยาก เพราะวัตถุประสงค์การจัดตั้งอะไรอย่างนี้แบบได้รับพรรคพวกกันอย่างนี้นะของดนัย
ครับผมขออนุญาตต่อ นะครับ ขอเอกสาร ครับผมขออนุญาตต่อวาระหกนะครับ วาระเพื่อพิจารณานะครับ กำหนดยุทธศาสตร์ทิศทางของสมาคมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจาก ท่านผอ.มนูนะครับ ท่านผอ.นวล ท่านผอ.นิรันดร์ แล้วก็ที่ปรึกษาสมาคมนะครับ อาสิงห์นะครับ แล้วก็คุณเบียร์นะฮะ แล้วก็สมาชิกสมาคมและกรรมการนะครับ เดี๋ยวเราจะกำหนดยุทธศาสตร์เนี่ย เดี๋ยวเราจะคุยกันหลังจากที่พอดีจิกสิงห์ครับ พอดีคุยกันเรื่องทริปท่องเที่ยวในนามกกลตัวเมื่อวานพอดีครับ กำลังคุยว่าจริงๆแล้วเราจะนอนที่ไหน เราจะพานอนที่ไหนกันดี แต่ตอนนี้เดี๋ยวเชิญ เรื่องความสะดวกสบายนะครับ เรื่องความสะดวกสบายเดี๋ยวเชิญทางผอ.นิรันดร์ครับผม ว่าเราควรจะ สวนพฤกษศาสตร์นอนผอ.รบกวนอธิบายหน่อยครับว่าแต่ละที่เนี่ยจุดของมันเป็นยังไงในการพักในความสะดวกสบายของมันในความลำบากของมันครับ รบกวนครับ
ครับอย่างอย่างอย่างผมก็จะอธิบายได้ในส่วนของผมนะฮะคือคือล่องกล้ากับบ้านใหม่ล่องกล้าแต่สำหรับสวนพฤกษศาสตร์เนี่ยก็ต้องต้องเดี๋ยวรบกวนผอ.มนูไปอธิบายเพราะว่าเพิ่งไปพักมานะฮะ คือในส่วนของของ ของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเนี่ยไอ้ไอ้ facility ต่างๆในเรื่องรองรับการท่องเที่ยวการพักผ่อนเนี่ยมันมีครบครันอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นวัตถุประสงค์ของการการจัดตั้งของเราอยู่แล้วนะฮะตอนนี้เมื่อกี้ทราบจากท่านท่านประธานว่าจะมีสมาชิกประมาณ สี่สิบ สี่สิบ กว่าท่านซึ่งมันก็มีอยู่โซนหนึ่งซึ่งซึ่งรับรับรองได้ประมาณนี้ นะฮะแล้วก็มีจุดที่เราจะอาจจะสังสรรค์กันตอนกลางคืนเป็นแคมป์ไฟหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องต้องตัดสินใจให้เร็วนิดนึงเพื่อที่ว่าทางอุทยานจะได้สำรองตรงนี้ไว้เพราะว่าถ้าเกิดเราเราไปกันแล้วก็มีแขกอื่นแทรกเนี่ยมันก็จะทำให้เวลาเราจอยกันมันไม่ไม่เต็มที่มันอาจจะรบกวนแขกอื่น ครับ ตอนนี้ส่วนของบ้านใหม่ล่องกล้ามันก็ได้บรรยากาศแบบแบบ แบบเหมือนก็เหมือนเราไปอยู่หมู่บ้านอะไรสักอย่างนะฮะซึ่งมันเดิมๆ ก็อาจจะ ไม่สะดวกเท่าที่ควรนะฮะแต่ก็ได้บรรยากาศไปแบบคือคือแล้วแต่วัตถุประสงค์ของทั้งกลุ่มว่าต้องการสัมผัสบรรยากาศแบบไหนนะฮะซึ่งถ้าจะเลือกอะไรเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เราเลือกตรงนั้นด้วยเพราะว่ามันมันอย่างเป็นบ้านใหม่ล่องกล้ามันก็เป็นเหมือนโฮม